Google ปีนี้เอาเรื่องจริงๆค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของ AI นะคะ อย่างล่าสุดเขาก็ได้ดึงตัวของ Nano Banana โมเดลตัวใหม่ที่เกี่ยวกับการสร้างรูปภาพแล้วก็แก้ไขรูปภาพนำเข้ามาใช้ค่ะ ถ้าใครอยากรู้นะคะว่า Nano Banana เนี่ยคืออะไรแล้วก็มีดียังไง เดี๋ยวคลิปนี้กิฟจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนจะไปรับชมกันกิฟขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ช่อง iMoD กันด้วยนะคะ กดติดตามกันด้วยนะ Nano Banana ค่ะก็คือโมเดลตัวใหม่ที่มาเกี่ยวกับการสร้างรูปภาพนั่นแหละ แต่จุดเด่นที่ทำให้เขาแตกต่างจากโมเดลตัวอื่นนะคะ ก็คือว่าเขาสามารถทำงานแล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับภาพที่แบบซับซ้อนขึ้นได้ แล้วก็ทำความเข้าใจผ่าน prompt ที่แบบถึงแม้ว่าเราจะใส่เป็นภาษาธรรมชาติเขาก็เข้าใจนะคะ แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานได้ออกมาแบบตามที่เราแบบต้องการได้เลยนะคะ อย่างครั้งก่อนเนี่ยกิฟได้ทำโพสต์เกี่ยวกับการสร้างรูปหน้าตัวเองแล้วก็ถือสินค้าใช่ไหมล่ะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ออกมาค่ะ หน้าของกิฟก็ยังมีเค้าโครงเดิมอยู่ ถ้าดูจากรูปนะคะ ก็สักประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ การที่ Google นำ Nano Banana โมเดลตัวนี้เข้ามานะคะ ก็ทำให้การสร้างรูปใน Gemini ค่ะ แบบโอ้โหทำได้สนุกมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ซึ่งโมเดลตัวนี้นะคะ สามารถทำได้หลายอย่างเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ค่ะ คือกิฟก็ได้เข้ามาดูทาง Google Keyword นะคะ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยก็ได้ลองทำมาหมดละ นี่เขาก็แนะนำนะคะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถแบบเปลี่ยนรูปภาพของเราให้แบบมีมิติมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นเรื่องของการเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือว่าเปลี่ยน location นะคะ จากรูปภาพธรรมดาที่เรามีอยู่ แค่ใส่ prompt เข้าไปเขาก็จะเปลี่ยนให้เราด้วยค่ะ แล้วก็หน้าของเรานะคะ ก็ยังมีเค้าโครงเดิมอยู่นะ จากที่ดูในรูปภาพค่ะ ส่วนต่อมาอันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เด็ดเหมือนกันค่ะ ก็คือ Blend Photo Together คือการนำสองรูปภาพมารวมเป็นรูปภาพเดียวนะคะ อย่างตามตัวอย่างนี้เนาะก็จะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งบวกกับน้องหมาโกลเด้นอ่าเป็นแบบรูปภาพที่เขาทำสำเร็จออกมานะคะ ก็จะเป็นแบบผู้หญิงคนนี้กอดน้องหมาโกลเด้นอยู่ตรงที่สนามบาสเกตบอลนะคะ นี่อันนี้ดี อันนี้ดี ต่อมาค่ะ เป็นเรื่องของการแก้ไขรูปภาพบ้างละ Try Multi-Turn Editing คือสมมุติว่าเรามีรูปภาพหนึ่งรูปค่ะ เพิ่มอะไรเข้าไปแล้วเนาะ สมมุติว่าเราแบบอยากจะแก้ไขรูปภาพก็สามารถทำได้เลยนะคะ อย่างตามตัวอย่างนี้เนาะก็จะเป็นห้องโล่งๆหนึ่งอัน เพิ่มเฟอร์นิเจอร์ออกมา สมมุติว่าเราอยากจะนำโต๊ะออกก็สามารถบอกได้เลยค่ะว่าเราต้องการนำโต๊ะตรงนี้ออกนี้สามารถทำได้เลยนะคะ แล้วก็แก้ไขได้หลายครั้งด้วยค่ะ อันนี้กิฟเคยทำคลิปสั้นเกี่ยวกับการตกแต่งห้องด้วย Gemini นะคะ อันนี้ก็ใช้เกี่ยวกับตัว Multi-Turn Editing นี่แหละค่ะ ส่วนต่อมาค่ะก็คือ Mix Up Design ใครที่เป็นแบบสายออกแบบอยากได้แบบไอเดียเจ๋งๆ มีไอเดียอะไรใหม่ๆขึ้นมาแล้วอยากรวมรูปภาพนะคะ กิฟว่าอันนี้อ่ะกิฟแนะนำเลยค่ะ อย่างตามตัวอย่างนี้นะก็เป็นแบบว่ารองเท้าบูทกับดอก น่าจะเป็นดอกทิวลิปมั้งเอ่อรวมเข้าด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นดอก ทิวลิปที่เป็นเวอร์ชั่นแบบรองเท้าบูทนะคะทุกคน โอ้เจ๋งมากเลย ถ้าดูเผินๆเนี่ยกิฟมองว่าแบบคล้ายของจริงอยู่นะ อืม และนี่ก็เป็นสิ่งที่ Google แนะนำมาคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับการใช้ Nano Banana เนี่ยในการสร้างรูปภาพอะไรใหม่ๆแบบนี้นะ มีเยอะเลยนะทุกคน แต่เดี๋ยวนี้ค่ะ เดี๋ยวกิฟจะมาสาธิตให้ดูแล้วกันว่าทำยังไงนะ แล้วก็ใช้ตรงไหนได้บ้างค่ะ อ่ะ เดี๋ยวกิฟจะบอกอย่างนี้ก่อนว่าที่จริงอะ Nano Banana สามารถใช้ได้หลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ คือเขาก็มีแพลตฟอร์มของตัวเองด้วยที่เป็นอย่าง nano banana dot AI แล้วก็ไปอยู่ใน เอ่อ AI ตัวอื่นด้วยนะคะ แต่ที่กิฟจะมาลองใช้เนี่ยก็คือกิฟจะใช้ในเครือของ Google อ่ะ ซึ่งเขาจะมีอยู่ สอง ที่ด้วยกันหลักๆนะคะ ก็คือตัวของ Google AI Studio นะ ถ้าเราเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีแบบแบนเนอร์ขึ้นมาเลยก็คือ Try Nano Banana นะ แล้วก็อีกอันนึงค่ะ คือการใช้งานผ่านแอป Gemini หรือว่าเว็บ AI Gemini นะคะทุกคนก็คือเป็น Gemini ทั่วไปที่เราเคยใช้นั่นแหละค่ะ ก็คือไม่ต้องเอ่อไปโหลดหรือว่าทำการอัปเกรดอะไรใหม่ๆนะคะ ก็คือว่าเราสามารถใช้งานได้เลยนะสำหรับใครที่ใช้งานฟรีหรือว่าซื้อแพ็กเกจสามารถใช้งานตัวนี้ได้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวกิฟจะสาธิตผ่านการใช้ Gemini นะคะทุกคน อันนี้ก็คือหน้า Gemini ของเรานะคะ ก็คือการใช้งานปกตินั่นแหละค่ะ แต่ตรงนี้เราต้องทำการตั้งค่าก่อนค่ะ ถึงจะใช้ตัวนี้ได้นะ ก็คือว่าถ้าเราเข้ามาหน้านี้เสร็จปุ๊บนะคะ ให้ทำการเปลี่ยนโมเดลค่ะ ถ้าปกติอะถ้าเรายังไม่ได้ตั้งค่านะคะ ก็คือมันจะเป็นแบบ เอ่อ สองจุดห้า เฉยๆ หรือว่าแบบ สองจุดห้า Pro นะคะ ให้ทำการเปลี่ยนโมเดลค่ะ โดยการเข้ามาตรงนี้ มองตรงมุมซ้ายสุดค่ะทุกคน นี่จะมีตัวนี้เลย Gemini แล้วก็ สองจุดห้า นะคะ กด drop down ขึ้นมา ให้ทุกคนค่ะเลือกเป็น สองจุดห้า Flash ค่ะ อย่างกิฟนี่คือเลือกเวลาก็คือตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ มาตรงที่นี้ ช่องที่เขาให้เราใส่ prompt นะคะ จะมีแถบบวก แล้วก็แถบ Tool หรือว่าเครื่องมือนะคะ ก่อนจะทำการสร้างรูปภาพค่ะ ให้ทำการกดเลือกใช้นี่ มันจะเป็นคำสั่ง ถ้าเป็นภาษาไทยอ่ะเขาจะเขียนว่ารูปภาพที่มี Image Gen ภาษาอังกฤษกิฟก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเขียนยังไงนะคะ แต่ให้โฟกัสตรงนี้ค่ะ นี่เขาจะเป็นไอคอนแบบรูปภาพแล้วก็มีด้านในเนี่ยจะเป็นรูปดอกไม้นะคะทุกคน อ่ะ ถ้าเจอแล้วเนี่ยก็กดได้เลยนะ อืม เดี๋ยวกิฟจะทำการสร้างรูปภาพของตัวเองแล้วกัน ก็คือเป็นการแบบ brain together นะคะ ก็คือเอาสองภาพมารวมกันเนาะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวกิฟเลือกรูปภาพก่อน ในหัวกิฟอะมีละว่าจะเป็นเกี่ยวกับรูปภาพตัวเองจูงน้องหมาเนาะ นี่ เป็นคอกี้ละกัน แล้วก็เลือกรูปตัวเอง คือเท่าที่กิฟลองนะคะ มันสามารถ เอ่อ รวมกันได้หลายรูปเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบสองรูป สามรูป สี่รูปค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะไปสุดที่ตรงไหนนะคะ ถ้าใครเคยลองมากกว่าสี่รูปเนี่ย บอกกิฟได้นะคะ ว่ามันทำได้จริงไหม อ่ะโอเค เดี๋ยวกิฟใส่ prompt ก่อน สร้างรูปภาพผู้หญิงในรูปกำลังวิ่ง และจูงหมาคอกี้ที่วิ่งนำหน้า แล้วก็กิฟก็ใส่คอมมาไปด้วยนะคะ ให้น้องหมาวิ่งบนถนนเพราะว่ากิฟกลัวว่าแบบ <laughs> เขาจะไปวิ่งบนหญ้านะคะ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะ หลังจากนั้นค่ะก็กด run ได้เลย อืม เอาง่ายๆก็คือเป็นการใช้งานแบบปกตินั่นแหละค่ะ ก็คือว่าแค่เปลี่ยนการตั้งค่าโมเดล แล้วก็ทำการตั้งค่าเครื่องมือเล็กน้อยนะคะทุกคน อ่ะมาดูซิว่ารูปของกิฟเนี่ยจะเป็นยังไงนะ อืม มาเร็วอยู่นะคะ นี่ ก็เป็นรูปของกิฟนะคะกำลังวิ่งอยู่ที่อ่างเก็บน้ำนะคะ แล้วก็แบบจูงน้องหมาคอกี้นำหน้าอยู่นะคะทุกคน ถามว่าสมจริงไหมก็สมจริงอยู่นะ ว่าไปถ้าดูเผินๆก็คือแบบมองไม่ออกเลยว่าเป็นรูปที่สร้างจาก AI นะคะ แต่จุดสังเกตก็คือว่าขนาดกิฟพิมพ์ไปว่าให้น้องหมานะคะ วิ่งบนถนนก็คือว่าแบบ น้องหมาก็ยังแบบมีความซนไปวิ่งตรงที่หญ้าอยู่นะคะ <laughs> ถ้าเป็นหมาตัวเองกิฟก็คงแบบโอ้กิฟน่าจะลงน้ำไปละ อ่ะโอเคค่ะ แล้วเมื่อเรานะคะ อยากทำการดาวน์โหลดรูปภาพก็สามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ได้เลยนะคะ อย่างถ้าใครนะคะจะใช้บนมือถือแท็บเล็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์ก็ใช้หลักการทำเดียวกันได้เลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะที่กิฟอยากจะแนะนำให้ทุกคนลองไปใช้กันดูนะคะ คือช่วงที่กิฟถ่ายคอนเทนต์อยู่อะค่ะจะตรงกับช่วงที่เขาแบบฮิตทำรูป figure กันนะคะ คือเราเนี่ยสามารถทำผ่านตัว Gemini ได้เลยนะคะทุกคนอ่ะทำยังไงเดี๋ยวกิฟจะมาสาธิตให้ดูนะคะ เริ่มแรกค่ะเข้าที่ Gemini เหมือนเดิมนั่นแหละทำการอัปโหลดรูปภาพของเราเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นใส่ prompt ตามนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะปรับแต่ง prompt ก็ได้นะคะ เดี๋ยวกิฟจะแปะ prompt นี้ที่คลิปแล้วกันอ่ะ โอเค เมื่อใส่ครบแล้วค่ะ ก็กด run ได้เลยค่ะ รูปภาพ figure ของเราก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่กิฟลองใช้มาสักพักอะค่ะ ตั้งแต่เขาเริ่มเปิดตัวจนถึงตอนนี้นะ มันมีอย่างหนึ่งที่กิฟสังเกตค่ะ ก็คือว่ารูปภาพที่เขา generate ออกมาค่ะ เขาจะมีติดลายน้ำที่เป็นแบบ เอ่อ เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร เฉดวิงแล้วก็คือคล้ายๆกับโลโก้ Gemini นั่นแหละ ให้รู้ว่ารูปนี้ที่สร้างออกมาค่ะ สร้างผ่าน AI นะคะทุกคน ส่วนอันนี้เนี่ยก็มีหลายคนถามกิฟอยู่ว่ารูปภาพที่สร้างจาก AI เนี่ยสามารถนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์หรือนำไปใช้ยังไงได้บ้าง อย่างรูปภาพเมื่อกี้นะคะ อย่างของกิฟอะเมื่อกี้มันจะเป็นการสร้างรูปภาพที่ว่าเป็นรูปตัวเองกับน้องหมานะคะ ส่วนตัวกิฟว่าถ้าจะนำไปใช้อาจจะไม่ผิดอะไร เพราะว่าต้นฉบับอะมันเป็นรูปของเราถูกต้องไหมล่ะคะ แต่ถ้ามันเป็นรูปภาพของเราแต่ว่าซอสอีกอันน่ะมันดันเป็นรูปของคนอื่น หรือว่ารูปที่เขาแบบมีเจ้าของติดลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยกิฟว่าอันนี้อาจจะไม่ควรนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะ บางทีเรื่องอย่างนี้นะกิฟมองว่ามันละเอียดอ่อน อืม อย่างสมมุติว่าเราจะนำรูปภาพคนอื่นมาใช้โดยที่แบบไม่ได้รับอนุญาตอันนี้ก็ผิดนะ อันนี้ก็ระวังกันหน่อยนะคะทุกคนถ้าจะนำไปใช้นะ อืม ส่วนถ้าเป็นเชิงพาณิชย์อย่างสมมุติว่า เอ่อ ที่เป็นแบบการสร้างรูปภาพนางแบบถือสินค้าของเราอะไรแบบนี้เนาะ อืม ถ้ามันเป็นรูปของเราหรือว่านางแบบที่เราจ้างออกมาแล้วก็ได้รับความยินยอมว่าแบบสามารถนำรูปภาพไปสร้าง AI ถือสินค้าอะไรนี้ได้ อันนี้กิฟก็มองว่าน่าจะได้อยู่นะ ยังไงก็ต้องแบบขออนุญาตเขาดูอะอืม อ่ะโอเค อีกอย่างหนึ่งข้อควรระวัง อันนี้กิฟก็พูดไปละระวังเรื่องของการแบบหลอกลวง แล้วก็นำไปใช้ในทางที่ผิดนะคะ คือประโยชน์อะการสร้างรูปด้วย AI มันเยอะเลยนะทุกคน อย่างที่เราใช้เนี่ยมันทำให้การสร้างรูปด้วย AI เนี่ยมันสนุกขึ้นนะ แต่ว่า ผลเสียของมันอะเราก็ควรระวังนิดนึงนะ อย่างที่กิฟย้ำไปหลายๆรอบแล้วอะค่ะ ยังไงทุกคนก็ไปลองใช้กันดูนะคะ Nano Banana โมเดลตัวใหม่ที่ Google เขานำมาใช้ ย้ำอีกครั้งมันจะมี สอง ช่องทางด้วยกันก็คือ Google AI Studio นะคะ เดี๋ยวกิฟจะแปะรูปภาพไว้ให้ดูนะคะ อันนี้จะรองรับเป็นแบบเว็บเท่านั้นนะ ถึงเราจะใช้เป็นแบบบนคอมหรือว่าบนมือถือนะคะ ถ้าถ้าเป็นแบบตัวแอปเนี่ยจะยังไม่มีนะ ส่วนอีกอันนึงก็คือเป็นตัวของ Gemini ค่ะ AI ที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละ ถ้าใครอยากรู้วิธีใช้นะคะ ก็คือว่าก่อนหน้านี้กิฟได้สอนไปแล้วนะ สามารถทำตามนี้ได้เลยค่ะ อย่างตัวนี้ค่ะแบบฟรีเขาก็สามารถใช้ได้ใช่ไหมล่ะ กิฟเคยไปอ่านคอมเมนต์ในอ่า iMod นั่นแหละ community ของเรานะคะ ว่าแบบก็มีคนถามเหมือนกันว่าแบบฟรีสามารถสร้างรูปภาพได้เยอะเท่าไหร่นะคะ มีพี่คนนึงเขาบอกว่าอืมเขาลองสร้างแบบรูปภาพออกมา สี่สิบถึงห้าสิบ รูปเลยก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะ อันนี้กิฟคิดว่าถ้ามากกว่านี้ก็น่าจะได้เหมือนกัน มันอาจจะเป็นระยะแรกด้วยแหละ แต่หลังๆไปก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าเขาจะลดลงไหมค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ไว้มีฟีเจอร์หรือ AI อะไรใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวกิฟจะมาใช้แล้วก็มาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะคะ แบบรวดเร็วเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ไปลองใช้กันนะ